ธรรมะสไตล์
วัยรุ่น
วัยรุ่น
ธรรมะสไตล์วัยรุ่น ธรรมะสไตล์ใหม่ถูกใจวัยรุ่น ดำเนินรายการโดยดีเจลูกไม้ค่ะ
ดีแจมค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ เราก็มาพูดถึงช่วงฤดูตอนนี้ก่อนนะคะ ช่วงตอนนี้ก็เป็น
เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มรสุมเข้ามานะคะ ก็อากาศนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อย
มรสุมชีวิตหรือเปล่าคะ
<laughs> อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองค่ะ เอ่อ เดี๋ยวจะเป็นหวัดได้นะคะ แล้วก็เราต้อง เราต้องป้องกันยังไงคะ
พกร่มค่ะ
พกร่มแล้วก็อะไรอีกคะ
พกถุงยางค่ะ
เอ๊ะ ถุงยาง มันยังไงคะเนี่ย
อ๋อถุงยางค่ะถุงเอาไว้ใส่รองเท้าผ้าใบไงคะสำหรับคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็มัดยางให้เรียบร้อยกันน้ำซึมกันน้ำแตกกันน้ำเข้าไป
อ๋อ เออน้ำแตกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกันน้ำเลอะรองเท้านะคะ เพราะว่าถ้ามันเปียกขึ้นมาปุ๊บมันจะอับชื้นค่ะ
อื ม
ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลเครื่องแต่งกายดูแลรองเท้าผ้าใบให้ดีคู่โปรดของคุณจะได้ไม่พังนะคะ
ช่วงนี้ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
แต่ช่วงนี้นะคะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพจิตใจด้วยนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ ยิ่งน่าเป็นห่วงใหญ่เลยนะคะ อยู่คนเดียวเหงาๆเปลี่ยวๆนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ลองเปิดรายการของเราฟังดูนะคะ แล้วก็
ธรรมะธัมโม
สวดมนต์บ้างอะไรบ้างนะคะเผื่อชีวิตจะแจ่มใสแล้วก็ฝึกสมาธิไปในตัวนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ จะได้ไม่เหงาไม่เป็นภาระของ Facebook นะคะ
ค่ะ แล้วก็ข้อดีของการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ จิตใจจะได้ผ่องใส สมองปลอดโปร่ง มีสมาธิในการดำเนินชีวิตค่ะ
และอีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันเข้าพรรษานะคะ ช่วงหน้านะคะเราจะมาทำความรู้จักกับวันเข้าพรรษากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปพักเบรกฟังเพลงเพราะๆกันก่อนค่ะ
อาจเป็นเพียงสายลมผ่านอาจเป็นหมอกแสนเบาบางที่กระทบถูกเธอแล้วก็จางหายไป อาจเป็นเทียนแสงรำไร ไม่อบอุ่นเหมือนกองไฟ แต่ถึงแม้จะไม่เห็นก็ทำเพื่อเธอ ถามว่าความรักนี้เมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่าบนโลกใบนี้คงไม่มีใครเราที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจเท่าที่ฉันรักเธอ ใครจะบอกว่าไร้ค่าแต่รู้สึกฉันมีค่าต่อให้ไม่มีความหวังความหวังดียังล้นหัวใจ ถามว่าความรักนี้เมื่อไรจะยอมแพ้ฉันตอบได้เลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉันรักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าแล้วดาวบนฟ้าจะค่อยๆดับไปจะขอเป็นดาวดวงสุดท้ายของเธอ ฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจได้เท่าที่ฉัน รักเธอ
ช่วงธรรมะสวัสดี สนับสนุนโดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี
สวัสดีค่ะ ชาวธรรมะสไตล์วัยรุ่นทุกคนนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะถึงวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะคะ หนุ่มสาววัยรุ่นชาวพุทธทั้งหลายนะคะ รู้กันหรือเปล่าคะว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ แปลว่าพักฝน ซึ่งหมายถึงพระภิกษุสงฆ์นะคะ ต้องอยู่ประจำวัด ณ วัดใดวัดหนึ่งในระหว่างฤดูฝนนะคะ โดยเหตุที่พระภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลมีหน้าที่ต้องจาริกโปรดสัตว์ และเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำ แม้ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงมาตำหนิว่าพระภิกษุได้ไปเหยียบข้าวกล้าและพืชอื่นๆจนเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษาให้พระภิกษุอยู่ประจำที่ตลอดสามเดือนในฤดูฝน คือเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี ซึ่งเรียกว่าปุริมพรรษา อย่างไรก็ตามนะคะ แม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของพระภิกษุ แต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่จะได้ทำบุญรักษาศีลและชำระจิตใจให้ผ่องใส ก่อนวันเข้าพรรษานะคะ ชาวบ้านก็จะได้ไปช่วยกันทำความสะอาดวัดนะคะ ซ่อมแซมกุฏิและวิหารอื่นๆ พอถึงวันเข้าพรรษาก็ไปร่วมกันตักบาตรทำบุญ ถวายเครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องใช้ต่างๆ เช่น สบู่ ยาสีฟันเป็นต้นนะคะ พร้อมกับพร้อมกันฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ รักษาศีลพร้อมกันค่ะ และนี่ก็เป็นประวัติวันเข้าพรรษาที่ทุกคนควรรู้นะคะ สำหรับช่วงต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะพบกับช่วงที่สองนะคะ ไปพักเบรกฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะ
วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดตลับขับแต่นอนมันยังคงละเมอ คิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันใหม่อีกครั้ง
ยังจำเรื่องราวดีๆที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันช่างประทับใจฉันจะจำทุกเม็ดจะเก็บทุกอนุไว้ ไม่มีวันลืมเธอยิ่งรู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกันมันทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันใหม่อีกครั้ง
ถ้าเรากลับมารักกันได้จริงๆอีกครั้ง ตอนจบ
อีกครั้ง
มันก็คงจะเป็นเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เธอต้องการ มันไม่มีอยู่ในตัวเรา
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อน
ไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อน
ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่
ได้
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมโปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน
ช่วงกิจกรรมธรรมะ สนับสนุนโดย ชมรมโฟโต้วิชั่น คณะนิเทศศาสตร์
ช่วงนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมต่างๆในวันเข้าพรรษานะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง ทำเทียนเข้าพรรษาโดยบางพื้นที่จะมีประกวดแห่เทียนเข้าพรรษาเช่น จังหวัดอุบลราชธานี ดีเจแอมรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องถวายเทียนเข้าพรรษา
อ๋อเพราะว่าฝนตกพระออกไปซื้อเทียนเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่นะคะ ดีเจแอม เป็นเพราะว่าในช่วงเข้าพรรษา พระภิกษุสงฆ์ต้องประจำวัดอยู่ที่วัด และมีการทำวัดเช้าเย็น จึงต้องมีธูปเทียนไว้จุดบูชาเช้าเย็นค่ะ กิจกรรมที่สอง ในวันเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนจะไปถวายผ้าอาบน้ำฝนจตุปัจจัย แด่พระภิกษุสามเณร กิจกรรมที่สาม ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังธรรมเทศนา รักษาศีล กิจกรรมที่สี่ ละเว้นอบายมุขต่างๆ ข้อนี้สำคัญนะ เพื่อนๆชาวธรรมะสไตล์วัยรุ่น
ทำยังไงอ่ะต้องทำยังไงบ้างอ่ะการรักษาศีลเนี่ย
ก็แค่ ลดละเลิกสิ่งอบายมุขช่วงเข้าพรรษาแค่สามเดือนเอง ง่ายนิดเดียว
โหสามเดือนไม่นานไปเหรอ
ไม่นานหรอก แถมยังได้บุญแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองอีกต่างหาก ค่ะ วันนี้ธรรมะสไตล์วัยรุ่น ธรรมะสไตล์ใหม่ถูกใจวัยรุ่น ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ธรรมะสไตล์
วัยรุ่น
วัยรุ่น